นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยคณะรัฐมนตรีใช้เวลาในช่วงเช้าก่อนการเข้าประชุมคณะรัฐมนตรีที่มหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดสุรินทร์ร่วมพิธีสงฆ์ทำบุญตักบาตรบนหลังช้างในงานมหกรรมแห่เทียนพรรษาและตักบาตรบนหลังช้างบริเวณอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีนรงค์จางวางโดยมีพระสงฆ์รับบิณฑบาตทั้งหมด 150 รูปแบ่งเป็นการรับบิณฑบาตบนหลังช้าง 86 รูปและรับบิณฑบาตด้านล่าง 64 รูปซึ่งใช้ช้างเข้าร่วม 45 เชือกมีประชาชนและข้าราชการในจังหวัดสุรินทร์เข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก จากนั้นนายกรัฐมนตรีนะคะเดินทางไปมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์เพื่อเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่ครั้งที่ 6 ที่จังหวัดสุรินทร์อย่างเป็นทางการซึ่งก็มีประชาชนกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.เดินทางมาให้กำลังใจนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีอาทิกลุ่มองค์กรแนวร่วมผู้ค้าสลากในราคาควบคุมกลุ่มพิการที่มาเสนอข้อเรียกร้องให้แก้ไขปัญหาราคาสลากกินแบ่งรัฐบาลขอเพิ่มจำนวนสลากให้มากขึ้นซึ่งนายกรัฐมนตรีนะคะได้ลงจากรถเพื่อรับหนังสือข้อร้องเรียกร้องจากตัวแทนกลุ่มต่างๆขณะที่องค์กรสถาบันนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ค่ะยื่นหนังสือขอให้อนุมัติงบสนับสนุนโครงการของมหาวิทยาลัยในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนโดยนายกรัฐมนตรียืนยันจะดูแลชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนทั้งปัญหาภัยแล้งและการพัฒนาแหล่งน้ำรวมถึงจะติดตามการแก้ปัญหาในทุกๆเรื่องอย่างต่อเนื่อง ส่วนวาระการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ค่ะจะเน้นการพิจารณาโครงการพัฒนาจังหวัดการดูแลความเป็นอยู่ของประชาชนการปรับปรุงถนนขุดลอกคูคลองพัฒนาแหล่งน้ำและอ่างเก็บน้ำรวมถึงโครงการขนาดเล็กงบประมาณจังหวัดละไม่เกิน100 ล้านบาทและการขยายเวลาโครงการคืนภาษีรถคันแรก ส่วนการรักษาความปลอดภัยนะคะตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์ได้สนธิกำลังตำรวจภูธรตำรวจตระเวนชายแดนและอาสาสมัครกว่า 600 นายดูแลความปลอดภัยสถานที่จัดประชุมกลุ่มผู้ชุมนุมและการจราจรเข้าออกมหาวิทยาลัยซึ่งก็คาดว่าจะมีประชาชนเดินทางมาให้กำลังใจประมาณ 8,000 คนนะคะและได้มีการตั้งศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีและศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสุรินทร์คอยรับเรื่องร้องเรียนของประชาชนด้วยค่ะ